ลองตอนห้องห้องจริง รู้เป็นไง จริงอาจจะยากกว่านี้ก็ได้คนมาเยอะๆกว่านี้
แหลกจังไว้เฮียรอด
ไหน
กูโป่งเลย
ไหนเมื่อวานคือกิ๊กมึงเหรอที่เล่นที่กูมาคุยด้วยเนี่ย
ฮะ ใคร
เมื่อวานนะเมื่อวานอะ
เมียมันไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียละ
กิ๊กมึงเหรอ
เพื่อนกูสัส
ใช่เหรอ เมื่อคืนนะนะ
เออเพื่อนกู
โอ้เฮีย
ใช่เหรอ
โดดมา
เพื่อนเพื่อนท้องชนกันนะนะ
เฮียกูปิดไมค์
เพื่อนห่างๆไอ้เฮีย
โดดมาคนหายหมด
ใช่เจมส์
วงสวย
เออเพื่อนรัก
แต่คนอะหายหมดแล้ว
เชื่อ
เฮียตรงนี้ก็บวก แบงรู้ว่าจับกล้องไหนเลย ตุ่มตุ่ม
เอ็ม จี แต่
ข้างหลังกูไม่มีใครลงเลยเฮีย
ทำไมคนที่ชื่อสกูตเกมกับ เอ็ม จี เจอกันทุกรอบเลยวะ แรกก็โดนในตองชน
แป๊บนึงนะ
เขาเจอกันบ่อย
ลากลากเออลากออกไปหน่อย
ไอ้เฮีย ตอนไหนดีวะเราอะ วะ
ตัวโอ้โหยันแม่
ลากออกไปหน่อย โอ้โอ้ตรงนี้ชุบได้สอง
เอาแบบตามตรงเลยเหรอ ถ้าตามตรงก็คือเขาก็ต้องเล่นหน้าเมืองอย่างเงี้ย ก็วงดีดไปขวาก็เล่นได้วงดีดลงล่างก็เล่นได้ต้องเล่นหน้าเมืองไงไหน เล่นเนี่ย
เออเอาดิ คุมแถบนั้นเลยก็ได้หรอก แต่อาจจะไม่เหลือคนให้ฆ่านะมึงดูมันซัดกันดิ
นี่ตาท้ายยังอ่ะ
ยางเหล็กตาหนึ่ง
เลยตาหนึ่งไหวจังวะวันน่ะ
ได้เล่นบ่อยไง อยู่วงมุมท้ายหลายเกมอยู่
สวยบอสเซ็ง เอาจัด โผหมูสองครับ
อ้าวแล้วกูทิ้งคุณผิดทำเหี้ยอะไรวะน่ะ
รีบสั่งคนแล้วไอ้เฮียกูท้อมาก ลาวงการเดี๋ยวห้องเฮียน่ะครั้งสุดท้าย
โอ้บิลีฟไกลเหรอ
หาอะไรเหี้ยอยู่ไหนไม่รู้
บิลีฟช้าไปเปล่า
แต่หลังจากนี้ห้องเรา น่าจะไม่มั่วแล้วแบบ
ไม่มั่วหรอกอันนี้มันมั่วมันก็เล่นไม่ได้หรอก
สวยจัดมาเมนลากไปซ้ำไปซ้ำไปเหลือหนึ่งแล้วเลือดอะ
มันก็ยังมีคนใหม่อ่ะไอ้เฮีย เวียดนามแม่งใส่กับทีมไทยได้ไงไอ้เฮียเลยหลัก
ถ้าเอาตากใจอักจากที่กูเคยแข่งมาปะ ตอนเวียดนามอ่อนแหก
โอ้
อ่อนแหกกว่าตอนซ้อมอ่ะกล้าพูดเต็มปาก
บิลีฟมาช้า
Safe แล้ว safe อีกอ่ะยกเว้นทีมที่ชื่อว่า Easy นะ ยกเว้นทีมไอ้เฮียนั่นไว้ทีมหนึ่ง ไอ้เฮียนั่นของจริง Easy Smell อ่ะกูยอมเลยรถร้อยกูไม่ได้เอานะใครเอาปะล่ะ
มีบักกี้ครับ
ใครเอาปะรถร้อยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอามา เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาดีกว่า
เออ มันมีรถอยู่แล้ว
สวยบิลิฟ เลือดเหลือน้อยแล้ว สวยลากไป โอ้ โดนยิงลอดรู
ถ้าเจอคูณมากกว่าสามฝากเลยนะ
เฮ้ย ไอ้ริวแตกหมดปะวะนะทำไมเห็นชื่ออย่างขึ้นอย่างเงี้ยแตกชัวร์ๆสองคนนั้นแต่ไม่รู้แตกเปล่า ไอ้เหี้ยสามแปดคน
<laughs>
passion ในการซ้อม
เราขับเคมาไหมไม่ต้องไม่ต้องเอาทรงเหี้ยแล้ววะเนี่ยเหี้ยหรือจะเอาทรงไป
แล้วแต่มึง
รอเล่นวงสี่ก็ได้วงสี่ก็น่าจะพอมีคน
เออไม่ลงเสียงห้าง มันไม่ได้ยิงอ่ะ เกมเมื่อกี้ก็ไม่ได้ยิงไอ้เหี้ย
พี่พัด
ถ้ามันแข่งจริงเราอาจจะมีคิวเยอะกว่านั้นก็ได้นะเราได้วงนั้นแล้วอะอาจจะแจมยับยับป่ะไอ้พาย
เออ เฮ้ยไม่มีคนไกลเลย
บ้านนี้แหละบ้านนั้นแหละที่ผมเดินไปให้อะ ไม่มีใครไม่มีคูณไกลเลยวะ
มีมีมีกูเก็บมาให้ ไม่เอาคุณหกเหรอ
เอา
เอาไอ้เหี้ยนี่เอารถตรงนี้ก็ไม่บอกกูมึงไม่มีรถเหรอ
ไม่มี
มันขึ้นไม่ได้เหรอวะ
ฟาร์มหมดแล้วมอนตรงเนี้ย
ให้กูจะมาประจำที่ ไม่ฟาร์มแล้ว
ก็เล่นใจเย็นดีกว่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้มีรถ drop ปะวะได้ดูป่ะเจมส์
อะไรนะ
หนึ่งกูอะมีรถ drop ป่ะ
ทำไม
ปกติมันจะมีรถ drop ไง
อันนั้นไม่เห็นวะ
กูเดินไปดูเอง
แต่เหมือนจะไม่มี
ส่วนมาก
ไม่น่ามีมั้ง
ส่วนมากคนอยู่กลางวงหนึ่งเลยมันไม่แชมป์นะเว้ย
เราก็ต้องไปจากกลางวงหนึ่งละทั้งนั้นละ
มีรถคันหนึ่งเป็นรถคุณปู่ อืมกว่าจะออกตัวเฮีย
เนี่ยกระสุนเขียวไม่มีเลยวะ
เราควรมีไอ้เหี้ยเราควรทิ้งไว้ไหมวะ
เฮียดุเกิน
อะไรโดนแล้วอะ
เจอตัวตึงไม้เบสเปล่า
อ่าสุดจัดกูบอกเลย สะดุ้งหมดอะไอ้เฮียเจอเมื่อกี้ไอ้นายไอ้เฮียไอ้นาย เฮ้ยมีคนยิงแล้ว แถว mark mark สาม mark สอง ไอ้จอนเงียบจังวะ
ให้กูพูดเที่ยเหรอ
ไม่เหงาเหรอ
ดูห้องไอ้เที่ยเนี่ยเดี๋ยวกูให้กูคิดเที่ยเยอะ
เฮ้ยมีคนขับมาชิดนี่มีคนขับมาเข้านี้ mark กู mark สอง
เอาเปล่าจอน กูอนุญาตปล่อยโซ่
อยู่ mark สองเลยเข้าแล้วกูเห็นเดี๋ยวดูแป๊บกี่ตัว
เล่นดีๆมอนนี่แค่นี้ห้องซ้อมก็เสื่อมแล้ว
สอง มีแค่สองตัว
อะไรนะ
แค่นี้ห้องซ้อมเขาก็เสื่อมแล้วเฮีย
เรื่องยังไงวะ
มีแค่สองตัวนะเว้ย
ก็ตั้งใจซ้อมหน่อยนะครับวันเนี้ยอยากให้เล่นแบบอะไรนะ
เฮ้ย แค่นี้ลาเบิ้ลกูแค้นเลย
แต่มึงไม่เอามันมันเอามึงละ
ลาเบิ้ลกูตอนขึ้นปักกี้อื้อหือ กัดเหงือก
กูอยากเปิดน็อกมันอพาย
ใครยิงกูวะก็ปิดเสียงไอ้สัตว์เอาไปได้หลักเลยมันก็
ไอ้สัส แล้วใครห้ามมึงอะไอ้ที่
มึงชอบห้ามกูอะ
เหงาอ่ะไอ้สัส
ที่ไหนวะ เอาสองเลยเหรอ
อยู่ปูนแตกกันแหละเออ
ติดกูแล้วมั้งอะ
แต่เมื่อกี้ใครยิงกูวะได้ยินปะ
แถวโกดังมั้ง
เออกูปิดเสียงพอดี
เฮ้ยที่อยู่เฉยเป็นเหรอมึงอะ
ลากกู
ตรงนั้นเลยนะตรงนี้เลยนะพายตรงมาร์คสองตัวนึงแล้วก็ซ้ายตัวนึงซ้ายขวาอย่างละตัวเลย
เออ อ่ะฮะ
เฮียม่อนเฮีย
เอา
หาพ่อมึงเหรอ
ไอ้สัส
ไอมอนไอมอนแม่งจะฆ่ากู
ไอ้เหี้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
มันหันมาทางไอ้พายไอ้เหี้ยนี่ โอ้โห
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยม่อนทำแผน
กูใส่
กูไม่ได้ตั้งใจนะกูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไปยิงสเปรย์เช็คมุม
แตกเหรอพาย
ไอ้มีคนขับรถเข้าบ้านติ๊กหนึ่งอ่ะ มาอย่างเงี้ย
พายมันจะออกมาได้ปะวะ
อยู่อยู่ขวาที่ตรงนั้นเลยตรงระเบิดเลยพาตรงระเบิดเลย
เฮ้ยมันระเบิดกันเองเหรอ
กูระเบิดมัน
อ้าวมึงปาไปข้างหลังเหรอ
ไอ้มีอีกที่หนึ่งกำลังจะขับชน มีอีกที่หนึ่งขับชนแล้ว
มันวิ่งมาพายพายวิ่งมาพาย
ดิ เออกูถอยแล้ว
มาครับแบบเล่นนาน
มอนหาแจมได้ปะ
กูกูมาเปิดมันมาตีกันเฉยเลยไอ้สัตว์
วกเลยเฮีย
เราไปเล่นติ๊กสามไปไหนได้ปะ
เฮ้ยพายิงฟรีเลยวะไอ้เฮียมึงขึ้นมาดิ
ไม่เอาคิวเหรอ หน้าเมืองเต็มเลยว่ะมอน
เออเอาคิวก็ได้แล้วค่อยเล่นไล่ไปอย่างนี้ก็ได้นะง่ายดี
เออมึงเอาคิวเลยเดี๋ยวกูเอาคิวแถวนี้ให้
เออเอาคิวดีกว่า
บ้านเนี่ยซัดกันยับเลย สองสองมั้งเจม <coughs> เจมส์ค้ำกูได้ปะ
ทำได้หมดเลย
มันไม่สองสองแล้วไอ้นี่กลับไปเคมนี่รอแล้ว
คือการเกม
แต่จากนั้นเขาไม่ได้นะไอสัตว์
ฝั่งซ้ายก่อนที่หนึ่งมีคนนะกูถามคำเดียวเจมส์
ฝั่งไหนนะ
หนึ่ง
มาร์คหนึ่งเหรอ มาร์คหนึ่งเหมือนบางนั้นไม่มียังไม่มีใครเข้าไปอ่ะ
โอเคเจอกู
ที่มันยิงไอจอตอนนั้นมันอยู่กลางนู้นอ่ะแถวๆนั้นอ่ะ
ออนกักกันไลมอน มันโดนตีอะตีข้างล่างอะ
ไอมอนจะโดนเดย์เดี๋ยว
มีคนขับมาเข้าของไอมอนอ่ะ
เดย์ไม่รู้
เท่าไหร่เจมส์
เข้าคุณแต่ไอมอน
ได้ยินเสียงอะ
เฮ้ยเอ้า
นี่ ไอมอนไม่รู้เดย์
โอ้ซ้ายยิงกูไอ้เจมส์
ต้องเอารถมาชุบเจมส์ไม่มีรถ
กู กูไม่ได้ดูให้มึงตลอดมอน
ได้เหรอวะ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้กู save
เจมส์ต้องเอารถมาชุบเจมส์
หนึ่งเหี่ยวไป
ชุบไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ต้องไอ้พายอ่ะไอ้เจมส์ค้ำไม่ได้เหรอ
กูวิ่งกูวิ่งข้ามไม่ได้กูติดขวา
มา
จริงอ่ะ
เออเดี๋ยวกูวิ่งกลับไปค้ำแล้วเจมส์ขับไปชุบ
ชุบเสียอีกอะ
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งมาขนาดนี้แล้วมึงควรวิ่งมาชุบชุบกูก็จบแล้วเนี่ยพาย
ว่ารถแรงว่ารถแรงว่ะพาย
ไอ้พายล่วง
เฮ้ยมีรถแรงขับเข้ามากู
ข้ามไม่ได้มาดูตลอดเนี่ย ว่างโดนนะเว้ยเจมส์ โอ้มันอยู่หินแล้วไอ้เจมส์
มันอยู่หินแล้วเจมส์
โอ้ยเฮีย
ได้เหรอวะ
ชุบได้ปะ
ลองดูดิ
กูค้ำได้แล้วกูค้ำได้แล้ว
ไม่รู้อะ
ระวังระเบิดพอ
กูจะตายห่าแล้วเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บมันปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา ปั๊มยาปั๊มยา
เอาหลังเข้ามันปะเนี่ย
กูดูระเบิดให้เดี๋ยวกูดูระเบิดให้
เฮ้ยมันคือเดย์ปะเนี่ย
มันไหวมันไหว
มันหนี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 เอาได้ปะ
ไม่ต้องเอาหรอกชุบได้แล้วไอมอนรอดแล้ว ถอยเลยว่ามอนเดี๋ยวมึงจะอยู่ไว้ก่อน
อ๋อ
ถ้ากูนึกว่ามึงดูอยู่ไง
มันไม่ได้ถ่ายยามันถ่ายไว้นั่นหลัง
ปล่อยเลยก็ได้เจมส์
จังหวะนี้สวย
มึงไปเปล่าหรือไปเอง
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเข้า
พี่โซนนี้มีคนหมดแล้วนะกรอบเนี้ย
ดูไว้ก่อนนะไนท์ดูไว้ก่อนนะไนท์
กรอบนี้อันตรายนะ
ช่วยกันสวย
ไอ้เหี้ยแค่กูอยากมาหาคิวแค่กูเออกูอยากเอาคิวมั่งไอ้ตัดกูน็อกเลยได้กูตั้งใจซ้อมก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่รอบคอบเอง
แม่ง
โซนนี้
แล้วกูจะขึ้นกลับขึ้นไปหาพวกมึงยังไงวะ
กลับได้สบายด้วย
นั่นน่ะสิกูถึงถามมึงจะไปกูไหม
เอามารับอีกทีหนึ่งได้บ้างอะ
โอ้ยหนีเลยมึงไหนสัตว์เฮ้ย
กูจะตั้งใจซ้อมแล้วไงไม่โยนก็ได้ครับไอ้เหี้ย
เห็นแค่
แต่ถ้ามึงดูตลอดเวลากูก็ไม่ตายเหมือนกันนะตรงนั้นนะ กูก็ไม่น็อกเหมือนกัน แม่มันโดนแล้วเจมส์ว่าเรากลับอยู่ที่เดิมได้ว่ะ
มึงไปเอาได้เลยเว้ยมึงกลับไปแจมมันได้เลยเว้ย
เออกูเอาก็ได้
กูกลับไปเจมได้แล้วเนี่ย
วิ่งไปช่วยกันอ่ะเออกูเห็นมันวิ่งไปช่วยกันในแฟลตอ่ะ
ตั้งแต่ตรงๆคือเราควรมีคนอยู่ตึกใจเย็นคนนึงเว้ยไม่งั้นมันเห็นหมดเลยถ้าตึกใจเย็นอยู่อะ
อะไรอะ
พวกกันแถวมาร์กูเนาะ พวกมันอะ
เดี๋ยวกูไปเล่นนะ
มันยังมีแฟลชหันดูหลัง
ตี้ มันไม่เสียเลยอะ
อยู่นี่มอนมากู
เข้าไปดักขอบไม่ดีกว่าเหรอ
ปั๊มยาแป๊บ
ชาร์เปอร์เหลือสองจากเดินมา
ก็คือเดย์หน้าเราครับ อุ้ยเห็นปะวะ
เอจีตีหนึ่งแล้วก็ตีเฮียตีหนึ่งไม่รู้ในเมือง
อี เอ็กซ์ จีไปละเดี๋ยว เดี๋ยวจะกลายเป็นสี่สองแล้วตรงเนี้ย
มันเขาเห็นเราเลยว่ะเจมส์
ไม่เห็นยังไม่เห็น
เอาเถอะเจมส์กลับเถอะ
ชาร์เปอร์เห็นเราต้องไปแล้วเฮียไม่งั้นโดนเดย์
กลับก็ได้ พี่
เอาไม่เอารถเหรอพ่อไปไหนอะ
แน่ จะเร็วพอหรือเปล่า
แต่กูนี่มามึงอะ
กูดูวงดีเฮียวงอย่างเฮียเลย
ไอ้ไนท์ต้องหาที่เล่นรอให้เพื่อนแล้ว อย่าตกนะ
ระวังทำมาร์คีกูเนาะ มีหมดเลยนะ
ขับไปหาไอ้ไนท์ได้เลย
อะไรอะพายตรงไหนวะ
มาโก
ไปเลย
ต้องไปทางไอ้ไหนอะพาย
อะไรนะ
ไปทางไอ้ไหน
เออกูมาไล่ไป
อะไรนะเอาล่อได้ใช่ปะ
ไปเลยไปเลยไปเลยรอด
ไปพาไปบักกี้ไปเลย
มีรถ
ไอ้ไนท์จะโดนตัวนี้มาเปล่าวะ
ไอ้มันระวังนะไว้ขับตรงนั้นนะมึงต้องมาอย่างงี้ว่ะ
ฮะ ก็เออ
ตรงเออตรงนี้มีคนหมดเลย
หลังตึกอะเหรอ
เนี่ยมาร์คกูมีคนหมดอะเอาง่ายๆมาร์กี้อะ
ตายมึงมีคนหมดเลย โอ้ยเจมมันรอดได้หนู
เออ เฮ้ยเย็นแม่มีคนมาแอบฉีดตรงนี้ด้วยทะลึ่งไอ้เหี้ย
ตัวรถไอ้จอนไปเองไปเดมอน
ไอ้ไนท์เห็นไหมเนี่ย
ตายมันตายตัวแอบชิดมากูตายตัวนึง
ไอ้ไนท์ไม่เห็นหรอวะไอ้เหี้ยเขาเห็นมึงแล้วล่ะ โอ้เขาเห็นแต่เหี้ยไนท์ไม่เห็น
อะไรลากเส้นมึงมีคนเหรอ
โอ้ยเย็ดแม่ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยมันอยู่นี้มันอยู่นี้
โอ้
ลากเส้นมึงมีเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
โหติดหัวด้วยเหี้ย
มาร์คกูเลยตรงบันได เหมือนจะเป็นเอจีไม่ครบนะ
อันอันขวาสุดที่จอน
รัก อย่านิ่งนะไอ้ไนท์
เออขวาสุด เหมือนจะเป็นเอจีไม่ครบ
จะ <laughs> กูแล้วกูตกหลุมไอ้สัตว์
เย็ดแม่เย็ดแม่ติดหัวมันนึง เจมไหลขวาไปบล็อกขวาได้ดิเจมบล็อกอย่างงี้เลยเผื่อเราได้
เหี้ยละ
พายเล่นตลกไอ้สัส
เรื่องนี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงเห็นไหมวะ
โอ้ข้างล่างว่างขวาว่างแน่นโซนนี้หมดเลย
ไม่รู้อะแต่กูรู้เลยมึงตกยังไง
แหกโค้งไปหน่อยวะ
เอจีมันจะออกลายไหนมันรู้ปะ
อะไรวะ
ได้ยินมันบ้างปะ
กูไม่ได้ยินที่อะไรเลยตอนเนี้ย
เอารถไปวะครับนึง
มันก็แค่คนหีคิวที่ออกมาแยกเล่นกับเพื่อนเฉยๆเปล่า
ไม่มันออกมาจากเมืองมันจะเดินลายนี้
เฮ้ยเดเดอยู่นี่แล้วเดเดอยู่หน้าเราหมดเลยอะเดเดได้ทั้งแบบเลย
เดคุมแล้วเฮีย เดขึ้นไปคุมบนได้แล้ว
มันขึ้นไปรับเหรอวะ
โกงไว้เปล่า
เฮ้ยมันตีกันว่ะตรงเนี้ยเราเข้าเมืองได้เลยเว้ยเนี่ยตรงนี้มันตีกัน
เอ้าเดน็อก
เหมือนเราเข้ามักเหมือนเราเข้ามักหนึ่งได้นะแต่อาจจะมีตัวเนียน
เว้ย
เราขับล่างได้นะเอาตรงอ่ะจากใจกูเลยเชื่อกูปะ
โอ้ล่างสบายเลยเฮียไปดิ
ไปปะ ไปเถอะ
ไปเดี๋ยวไปรถอะไปรถอะ
ไปล่างนู่นเลยดีกว่าวะ
ตรงนี้มีคนนะมาของกูอะ
เออมีก็ขับออกอย่างนี้เอาก็ได้
สวยตัดสินใจ
เอาไงก็ได้ให้ไปโผล่ติ๊กหนึ่งก่อนปะ
มันแน่นกันตรงนี้หมดแล้วเฮีย ไปเล่นฝั่งนี้ได้สบายแล้ว
เอามากูกับมึงอะ ไอ้ไอ้เจมมึงคนเดียวใช่ป่ะรถมึงอะ
ไปด้วย
เออแล้วกูคนเดียว
ไปเลย
หนูลินยาเห็นเห็น
ไอ้มาร์คสามมันขึ้นไปตึงอย่างเงี้ยเราน่าจะขับได้อยู่
หนูลินเห็น
ถนนได้นะเว้ยเจม
เดี๋ยวเราเราต้องผ่าอย่างเดียวเลยอะ
โอ้ยโอ้ย
เห็นไหมเนี่ยอย่าล่วงอย่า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 สวย
เทไหม
สวย
อ๋อ
โหยเฮียเจม กระสุนหมดก่อนกระสุนหมดก่อนสวย
หลบหลบพ้นอยู่พ้นอยู่
สวยเซอร์เซียเข้ามาช่วย อ้าวเฮีย หนีตรงนั้นได้มาเจอเซอร์เซีย
ไปเอ้ยเจอเหล็ก
เออ
มันบังคับรถไม่ได้ไอ้เหี้ย มันไม่เหมือน จี ที เอ อะ
<laughs> โอ้ยสัส
เฮียถ้าถ้าไม่เข้าในภายรอดนะแต่แม่งแต่รถแม่งดิฟ
รอเหี้ยอะไรมันไม่มีคนเลย
คว้าหิน
โอ้ยกูไม่เห็นเนิน
เฮียทำไมภาพกูเห็นไอ้มันขับทะลุอะไรมั่วเลยวะหรือว่ามันบั๊กวะ
ฮะ
ภาพกูเห็นแม่งขับชนเหล็กมั่วเลยแต่แม่งทะลุมาได้ ภาพบั๊กมั้ง
หรือว่าถ้าเราขับขวาตั้งแต่แรกเราจะรอดไว้ฝ่าย
มันมีลายเนี้ยที่แบบน่าใช้เว้ย
ไปนะ
อันเนี้ย
โอ้ยในเมืองเราขับไม่ได้ดิมันมีคนพักอยู่
เรามีคิวไหมไม่มีคิวเลย
ในเมืองมีคนพักกันเพียบเลยพายไปเงี้ย
ในเมืองมีเหรอ
เออ
เออ
ว่างกูลงมานะ
เออลงเลย เล่นเลยอิสระแล้วตรงเนี้ยสิบหกคนนี่เหี้ยไป อยากเดินไงเดินในเหี้ยกูว่าไม่มีหรอกอาจจะมีก็มีน้อยอ่ะ
แต่ว่าสายบนเงียบอะนะ
เออบ้านที่นี่ไม่มีด้วยนะมาสองคน
เดินได้หมดเลยเนี่ยเผลอๆเดทเทเขาเดินลายเนี้ยเผลอๆเดทเทเดินลายเนี้ย
โกดังไม่มี
คือถ้ามีคนต้องมีคนยิงกับเดทเทก่อนอะเอาง่ายๆอะ
ถ้ามีมันน่าจะนับดูเราแล้วไอ้เหี้ยข้างบน
กระจายคุมเนินนี้ได้แล้วเนี่ย คุมบ้านตรงนี้ข้างล่าง อย่าให้เขามานี่ก่อน โอ้เฮียถ้ามันอยู่ข้างบนนี้มันเห็นไหมวะ
เกมเล่นจากซ้ายสุดได้ปะ
เออ
ดูเทียทอนดิเทียทอนจะ ยังไงเฟอร์กัส เฟอร์กัสเฟอร์กัสไม่กล้าโผล่ดู อ้าวเห็นแล้ววะ
บ้านปะไหน
ตรงสีเหี้ยเรา
โอ้โล่งจะ
โอ้โห
เฮ้ยเจกำลังจะขึ้นเขาไปแจม เจกำลังเดินขึ้นเขาไปแจมเห็นว่าสายบนอะ
เฮ้ยกูว่า มึงว่ากูขึ้นเขาได้วะ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
อ๋อ timing
ยิงได้เปล่ายิงได้เปล่าเอานะเอานะ
พวกกูยิงไม่ได้นะไม่มีใครยิงได้เลยมั้งน่ะ
โอ้ยเจ็บนะน่าตัวนั้นอะ
เหลือแค่เดย์แล้วก็บ้านเฮียเนี่ยเดี๋ยวกูมาดักไอ้เจมมาดักบ้านเฮียเนี่ยกูมาเจม
เจมเจมเจอนะเจมมันจะอยู่ประมาณหน้ามึงประมาณนี้หนึ่งนี้
สวยเจมส์อีกตัวนึง
เออเซีย หรือว่าเดย์โดนเซียไปแล้ววะ
สวยเจมส์นัดเดียว
ไอ้บนหัวบนหัวตรงฟูลี่เก่า
หน้ากูมีตัวหนึ่ง
เตอร์เฟียหมดเลยเหรอ
ติ๊กหนึ่งกูหินหินหิน
หมดละ สามสามแล้ว
มาร์คมาร์คสามตัวหนึ่งอะ
ติ๊กหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะเจมระวังด้วย
เราคุมโซนได้หมดแล้ว
เออเออ ทำไมมันยิงตายยากจังวะไอ้เฮียมินี่อะ
กูหาหมวกก่อนนะ
เฮ้ยมาร์คสามกับบนเขา
ได้หมวกละ
เห็นสองตัวละ
เราคุมโซนได้หมดแล้ว
เอาฝั่งกูไว้มัน
อืมเดี๋ยวกูไปช่วยเราแป๊บนึง ปั๊มยาน้ำก่อน
เราแม่งอยู่ในหลุมนะเว้ยเฮียมีคนอยู่ในหลุมกูเนี่ย
วงห้าเหลือสองทีม
มันจะขับรถเคมากูไอ้ทะลึ่งวะ
มันจะเดินอย่างนี้มันจะขับอย่างนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยมันจะขับเอากูไอ้สัตว์
เอาอะไรวะ
ใช่เหรอ
มันจะมาขับแบบไอ้มอนมัน
มึงดูข่าว
มันเหลือธีรทรอยู่กูเห็นชื่อธีรทรอ่ะ
จะขับแบบไอ้มอน เจอ
ดู
ระวัง
ทำหมดแล้ว
ข่าว
ระวังระวังฝั่งลากเส้นเหลืองนะ
ทำหมดแล้ว
ดูข่าวให้มันชัวร์กว่านี้หน่อยอะ
ที่ท่าจะเหลือตัวเดียว
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้สองคัน ขับมาแบบขับมามาร์คสามสองคันละ
แล้วซ้ายบนอ่ะ
ท้ายบนไม่เห็น
ตัวนะ คือตรงนี้ไม่มีคนเลยใช่ป่ะไหน
กูจะได้ปล่อย
อาจไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ว่ามีตัวเดิมไม่มีตัวเดิมเปล่า
แล้วมึงได้ส่องไหมล่ะมีไหมล่ะฝั่งมึงอ่ะขวาเขาอ่ะ
ตอนแรกมีตรงหิน น่าจะขับรถลงมาแหละ ก็น่าจะช่วยมันตรงนี้กูสองนั่นแหละ
ไอ้เจมส์ ขับไปรถติ๊กหนึ่งดิ
ฮะ
ขับรถไปติ๊กหนึ่งดิเจมส์
โอ้ เห็นกูเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียนี่ก็วนไปเรื่อยวนแม่งอยู่นั่นน่ะแม่งวนไปนู่นแล้ว
หลังเขาติ๊กหนึ่งกูตัวหนึ่งอ่ะที่กูเห็นนะ
เปลี่ยนเกาะกันเปลี่ยนเกาะ
แล้วข้ามมาเอากูด้วยมันเนี่ยไอ้เฮีย นี่ตัวหนึ่ง
เกาะไม่มีเลยวะไอ้เหี้ยเศร้าอ่ะไปดีกว่า
ได้แชมป์อีกแล้วเหรอ
ฝังเวยไงฝังเวย
นี่นี่มีเห็นสองตัวละ
โอ้ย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 
ตัวซ้ายยังมีอยู่วะขาดตัวหนึ่งอ่ะตอนนี้เห็นสอง
ตำแหน่งไอ้เจมส์ทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย
เอาข้างล่างมึงบอกว่าเขาขับมาอยู่หน้ามึงสองคนหลังเขาตัวหนึ่งก็ครบแล้วดิ ถ้าหลังเขาตัวหนึ่งอ่ะ
นายมันทำ
ไม่ไม่ตอนนี้กูเห็นสอง reset เลยเนี่ยตอนนี้กูเห็นแค่สอง
มึงไม่คุยกันล่ะ
ไม่รู้ว่ามันขับมาคันเดียวมั้ง
คือหน้ามึงขับรถลงมากี่คันเขาหน้ามึงอ่ะ
สองสองไงก็มันขับมาตรงนี้เลย
หลังเขาหรือว่าริมถนนน่ะ
มันขับมาอย่างเงี้ยสองคันเลย
กราฟเส้นกราฟอะไรสักอย่างดิ
ริมหนนไม่มีมั้งหนึ่งไม่มี
เนี่ยถ้ามึงแจ้งกันเนี่ยไอ้เหี้ยตรงนี้สองมึงไอ้ไนท์คน
เฮียจะเอาได้ไหมเนี่ย
กูเห็นมันละ
เออเอ้ยไอ้ไหน
รู้ และถ้ามึงรู้ตัวนี้ก็ครบแล้ว
เอาไม่ได้ เลือกกัน
โอ้ย มันจะเอากูเนาะไอ้สัส
เนี่ยไม่รู้ตัวนี้ตอนเนี้ย
ม่อนจะไม่ไหวเหรอม่อน
กูจะแตกแล้วเนี่ย
ไอเจมจะเดินไปเอามาเลยเหรอ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวไอ้
เฮ้ยมันจะเคยมากูเอากูวะเนี่ย
ไอ้ไนท์จะแตกจากตัวนี้
เดี๋ยวมันจะไปหามึงเจมเดี๋ยวกูรอให้เจมเจม
ถ้าเขาขึ้นมาดู
มันเห็นกูด้วยมั้งเนี่ย
อ่ามันจะลุมไอ้
มันเห็น
เอา
ไนท์แล้ว
กูพระจอน
ดิเอาดิ มัน
ไหนอะตัวไหนวะ
มันน่า
อยู่นี้มันอยู่นี้อยู่นี้
มึงอย่าบ้าโฟกัสกันหมดดิมึง
หนูเห็นอะ
เจมเอาดิ
โอ้ทุกคนมองตัวนี้หมดสองตัวนี้ฟรี
มาละจีจี
เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามตัวหนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ย
เออ ไอมอนยังไม่รู้ตัวนี้ รู้แค่ตัวไกลไม่หาอีกตัวหนึ่งให้ชัวร์ ไอมอนโดนปาดได้เลยไง
ครบแล้วปะคนอะ
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
เขารอฉกไอมอน
เดตายหมดแล้วเหรอวะ ทำไมกูไม่เห็นชื่อวะ
ดีนะที่เจมาตบ
เจมึงเคลียร์ซ้ายสุดใช่ไหมก่อนมึงไปอ่ะ
มันสุดไม่ได้มันสุดได้แค่นั้นอะได้แค่แถวๆมา
ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงหลังไอ้ที่มึงอยู่คนเดียวแล้วมึงซัดได้สองตัว
เนี่ยมีงูตัวหนึ่งไอ้ม่อนตอนเนี้ย
เออตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
ตอนนี้มี
สุดแล้วใช่ไหม
เคลียร์สุดอยู่กูรอเยอะอยู่อะ
งูตัวหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้สุดมากหานะแต่ก็ระวังไว้ด้วย
ไอมอนโดนแน่กลัว
กูอยากชิดเนยมาแล้วว่ะจอน
โดนเหมือนบุรินเมื่อวานเลยวิ่ง
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวแล้วไอ้
อ้อมวง
มึง
เหี้ย
มาอย่างงี้
รอก่อนดิไม่มึงไม่ชัวร์นี่งูหายอ่ะ
เลือดมันร้อน
กูหายไปไหนตัวหนึ่งวะ
เออ
อย่าพลาดเข้าแก๊ปมัน
กูว่าแล้วไอ้
โอ้ตีมันไอ้
นี่ไง
เหี้ย
เหี้ย
งูอ้อม
มันอ้อมอย่างนี้
เก็บแล้วจอนส่วนดิเหลือนัดเดียว
โอ้โห
เจ็บคนละตัวกันเนี่ย
อยู่ข้างบนตรงศพกูตัวหนึ่งนะ
เห็นละ เหี้ยไม่มีนงไม่มีเนินคุยเลย
ก็เนินหน้ามึงเมื่อกี้ก็หลบได้แล้วนะ
กลายเป็นเราเสียเปรียบแล้ว
หน้าถนนดีไหน
เนินเนี้ยก็หลบได้แล้วเนินขวาเมื่อกี้ เนี่ย เนี่ยนอนก็หลบแล้ว
รอวงฝั่งหนึ่งก็ได้ ว่าไอ้เหี้ยงูแม่งมีตัวหนึ่ง แล้วกูยิงแล้วแม่งหลบพอดีเลยเหี้ย
มันคือตัวซ้ายที่กูถามไอ้เหี้ยตัวซ้ายเนี่ย เสื้อเชื่อเซนตัวเอง
แต่กูยิง
ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ย
ให้ไม่ได้วะ
กูเป็นมึงกู
มึงเชื่อกู
ถ้ามันเข้ามา
ไม่ไม่เปิดจุดหรอกนะเว้ย
เปล่ามึงตึงกันเกิน
อะไรนะ
มึงซ้อมทีมตึงกันเกินไอ้เหี้ย
รอ
บางคนเขารอเล่นไอ้เหี้ยหลีกเล่นเกมหนึ่ง
ไปไม่ขยับแล้ว
ถั่วงอกผักเต็มไปหมดเลย
ทำมาเหยียบแม่งเลยดีกว่า
อุ๊ย แม่ มันไปไหนแล้ววะจอน
หน้ากู
หน้าไหน
จะไปลุมเปล่า
นี่เหี้ยถ้าตัวบนเห็นนี่จบเลย
มึงว่ามันแสดงปะถ้ากูงูไปอะ
มุมเนี้ย
ไม่ไปไปไปไฟนู่นละ
ถ้าปอเชสเห็น แต่ถ้าไม่เห็นสวย
กูตามไปดีกว่า
เออถ้า
มึงก็ไปเล่นห้องน้ำมาเว้ยเจมส์ให้ไหนตบ
ถ้าไม่เห็นสวยเก็บเสียงไว้
มันไม่รู้ไอ้ไหน ไปได้ห้ามหรอกอ่ะ
เป็นใครเนี่ย
ไอ้เจมแจ้งจุดดิข้างหน้ามึงอะ
อ้าวมึงก็ทำไปได้
สโมกก็ไม่เหลือเฮียแล้วนะ
มันก็ไม่ไกลนี่
ไอ้เจมไม่เห็นเหรอวะข้างบนน่ะ ไอ้ไนท์มันจะตบได้
มันไปไหนละ
เจมมันบอกกูมาตอนนึง
เจมยิงแล้วเดี๋ยวเจม
อ่าไอตัวนี้รู้แล้ว
อะไรได้ฟรีเลย
หนึ่งหนึ่ง
อย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวมันรู้รอให้เจมเห็นตัวเจมมึงรอเห็นตัวรอ เจมไม่ต้องยิงก็ได้ต้องแอบเลย เวงไอ้เหี้ยเนี่ย
หนึ่งหนึ่งอ่ะแยกกันหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หายไปตัวหนึ่งอะ
ตัวใกล้กูไปไหนวะ
จะเดินมาหากูวะ รอวงอ่ะเนี่ยกู
เอาอยู่ตรงนี้ก็ได้หน่อยมาร์คสองอ่ะ
ปวดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
กลัวไม่ไหวละ
รอวงเหรอ
ใจร้อนเสียเปรียบอ่ะ
ถ้าเป็นแข่งนะจะอดใจไหวอยู่ เดินอยู่หน้ากูตัว ไม่ไหววะพายกูไม่ไหววะ
กูไม่ไหวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ ไอเจมมีแฟดมีที่อะไรวะปลาเล่นลูกอ่ะมันโผล่มาดูอันไหนปลาฟรีเลย ปลาเช็คซ้ายก็ได้ได้ใช้คุ้มๆอ่ะมาร์คสี่อ่ะ
อยู่นะ
มึงเห็นตรงไหนบ้างวะจอนฝั่งกูอะ
ไม่
บนหัวไหนตัวหนึ่งมึงต้องรอรอรอไอ้ไหนเอาบนหัวไป อีกตัวว่าเนียนซ้ายมึงอ่ะเจม
เตรียมเหมือนเดินร่องนี้ พายมาร์กดิร่องหน้ากู
มันไปแล้วไอ้เหี้ยเจมแม่งไม่สแนปดู มันจะไปลุมตัวไอ้เจมก่อนแล้ว
วงไอ้เจมไม่ต้องรีบอ่ะ
มันไปไหนแล้ววะ
และเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยแม่งไม่รู้กันเลยอ่ะ
เจ๊ให้สุดเจมซ้ายมึงอ่ะ เออ
สองตัวแล้วไอ้ไนท์มึง
ระวัง
เฮ้ยหน้ากู
ต้อง
ลงไปหาไอ้เจมแล้วป่ะน่ะ
เจมอย่าปล่อยขวานะเจมอย่าปล่อยขวานะ
แต่มันไม่รู้อะไอ้เหี้ยไอ้ไนท์ต้องต้องมองมองอะไรหน่อยแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นแล้ว
สองสองตัวหน้ามึงเลยสองตัว
เห็นไรแล้วเจมคนนึง
เล่นยืนนะเจมเออหน้ามึงเลยสองตัว
พอได้เจม
ตรงไหนวะ
มาร์กกูสองตัวเลย
หน้ามึงอะหน้ามึงอะอยู่ใต้เนิน
ต้องน็อกสวย
เอาเอาเลย
หลังรถตัวหนึ่งเจมส์
มาร์กกูตัวท้าย ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์หลังรถนะ
ค่อยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆ
ค่อยๆเล่นได้ไอ้เหี้ยรอไอ้ไนท์หาจุด
เดินดิ เดินแต่ค่อยๆเล่นอ่ะ
รอไอ้ไนท์หาจุดได้
เดินขวาให้นายค้ำดิเดินขวาให้นายค้ำได้
ระเบิดก็มี
เออ
ไอ้ไนท์มี option อ่ะ
อยู่ขวาขวากูหน่อยปะ
เมื่อกี้มันสองตัวใกล้ๆเลยอะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง เออเหมือนอยู่ขวาขวาเหมือนอยู่ตรงนั้นที่กูปาระเบิดไป
ระวังชุบนะ
อ่ะเจอจุดแล้ว
เป็นไกลเจม
เอาให้ชัวร์เดินพร้อมกัน
อยู่หน้าเจมเลยไหน
รอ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 
เอาให้ชัวร์เดินพร้อมกันซ้ายขวาดิ
ออปชั่นมี
เป็นขวากู มากูนะมาร์คสอง
เดินนัดคุยกันดิ
เอาได้เจม
ตรงแฟดเลยเจมส์ตรงแฟดเลยมีแฟ
ที่เดิม ต้องแฟดเลยเออ
คุยพร้อมกันดิ
ดอีกนะไหน
ระวังแฟดสวนนะ
ต้องได้แล้วแหละเฮียยังไงก็ต้องได้เออ
สวยเออ